ถ้าพูดถึงหน่อไม้แล้ว โดยธรรมชาติส่วนใหญ่มันจะออกเป็นยามครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาในสมัยก่อน เพิ่นจะนิยมเอามาสับหมักใส่เกลือ เก็บไว้ในไห กลายเป็นหน่อไม้ส้ม จะสามารถกินได้ตลอดปี แน่นอนครับ มื้อนี้ทีมงานแบบเค็งๆ จะนำเอาหน่อไม้ส้มบ้านเฮามานำเสนอสู่พี่น้องเบิ่งครับ และสิ่งที่แปลกไปกว่าทุกมื้อ มื้อนี้ทีมงานจะนำเอาเนื้อวัวมาแทนเนื้อไก่ และเอาใบกะเพรามาแทนผักอีตู่ มันสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใด สิออกมารสชาติแบบใด แน่นอนครับ ทุกท่านกำลังให้เกียรติรับเบิ่งช่องแบบเค็งเค็งสตูดิโอ ห่วย ได้อีหยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
อ่อมซี้นใส่หน่อไม้ส้มแหละ
บ่แม่นละ บ่แม่นละ แกงหน่อไม้ส้มซะ
อ่อมซี้นซะ
มันบ่แม่นอ่อมเด้น้อง จังซี่
นี่แกงอ่อมนี่บ่เลย บ่ บ่ได้ตำซื่
อ ฮะ
บ่ได้ตำซื่
อ อ่อมเนื้อใส่หน่อไม้ส้ม
เออ
มันแม่นบ่ครูบา
โอ้ นี่แล้ว ว่ามันคักกว่าหมูกว่าไก่อยู่เด้อ
<laughs> บรรยากาศวันอาทิตย์ครับมื้อนะ สิลองเอาเนื้อมาอ่อมใส่กับหน่อไม้ส้มเบิ่ง
เออ
แต่ว่าผมก็ให้ฟีลไว้เป็นแกงหน่อไม้ส้มอยู่ เพียงแค่ปกติจะแกงใส่หมูเนาะ
แม่น
แกงใส่หมูใส่ไก่ แนวมันเข้ากันแม่นบ่
แม่น
แต่ว่านี่เอาเนื้อมาใส่
เออ
เอา ลองเบิ่งครับมื้อนะ อ่ะ ต่อไปหลังจากหม้อเดือดแล้วครับ เฮาจะเอาเนื้อลง
แม่น
ลองเบิ่ง
สุด
อันนี้เป็นเมนูนี่นี่ใช้เวลาเฮ็ดบ่โดน
บ่ บ่เกิน 10 นาที เอ้า เดี๋ยวๆ เขามันขวมนี่
อยากโดนเนี่ย
เออ ยังเบาขึ้นด้วย เดี๋ยว
เบาเราขึ้นครับ เราบ่ทันได้กินข้าวสวยบ่มื้อนะ
บ่แล้ว หยอดน้ำกรดยางยังมา
หยอดน้ำกรดมา คือจังซี่ครับ ซิกนี่ ตอนนี้จะทำงานเนาะ จันทร์ถึงศุกร์ แต่ว่าก็ทำงานตลอดนั่นล่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็ เดี๋ยวนี้เพิ่นยากตัดอ้อยเลยไปหยอดน้ำกรดยางให้เพิ่น
เออ ก็เลยอาจจะหายหน้าหายตาบ้างเป็นบางครั้งคราว
แม่น แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์ก็มื้อใดมาก็มา
อันนั้นอ้ายบอนไปก่อนนะติ
เออ วานนี้ก็เกือบทัน ทันได้กินอยู่
เออ เป็นหยัง บ่ทัน
ได้กินลาบปลาดุกอยู่
มื้อก่อนนี่น้องอันนั้น
โอ้ บ่
ลงมือ
โอ้ วานนี้ย้อย วานนี้ย้อย
วานนี้ย้อย อ่ะ แต่ว่าสุกเรียบร้อย
สุกเรียบร้อย ถ่าแต่ผักนี่เลย
ถ่า
เก็บกันแตะดุนๆ แล้ว
ถ่าไอ้คุณตู่
แม่น อู้ เป็นตาแซ่บเลยวะ
คุณตู่มาใส่ให้มันหอมๆ ครับ
เออ
อู้ มาพอดีเลย เป็นได
กะตู่
กะตู่ แม่นบ่แม่นซิก เซ็กแม่นซิก
บ่ เฮ็ดจังได๋ก็บ่แม่น เหลียวเบิ่งแต่พี้ก็ฮู้
เป็นจังได๋
มันนี่ดอกบ่คือกัน ผักอีตู่กับใบกะเพราน่ะ
กะตู่มาแล้วบ่ เอ้า ตู่กะตู่ กะสิได้จำใจใส่กะเพราหั่นตั๊ว
เอาเลย นี่ละเขาเอิ้นว่าผัดแกงหน่อไม้ส้ม
ผัดแกงหน่อไม้ส้ม
เออ
กะเพราพร้อมบ่
เออ นี่กะเพราเด้ กะเพราแกงหน่อไม้ส้มเลยเนี่ย
ในบอดหอมบ่
หอม หอม
หอมคัก อุ้ย
โอ้ย ก็ไปอุ้ยสิอ้ายละบัดนี้
มาครับมา อันเมนูหยังก่อนเด้อซิก
กะเพราแกงหน่อไม้ส้ม
กะเพราแกงส้ม
อู้ แต่ว่าแม่นอันกะตูแท้ๆ ล่ะติ
แม่น
ออกมาเป็นหยัง กะเพรา
กะเพรา
กะเพราแกงหน่อไม้ส้ม เอ้า
แบบเค็ง
เค็ง
โอ้ย ลืมแบบไม่เค็งบ่งนึงเนาะ เอามา พี่น้อง กะเพราแกงหน่อไม้ส้มแบบเค็งเค็งครับ
ว่ามันใส่ซี้นนี่ก็แปลกนะ มันใส่ใบกะเพราอยู่
นี่ ได้เปลี่ยนชื่อเมนูนำบอสนี่ละ เอามาผิด
กะตู
กะตู
ส่วนสีคือทรงสีคักแท้ ขี้สนิมมาเลย ซดน้ำอ้ายเอาดอก
โอ้ บ่เป็นหยัง มา พี่น้องมา ลองเบิ่งครับเมนูเนี่ย เฮ็ดบ่ยากเนาะซิกเนาะ
แม่น เป็นเมนูที่กินง่ายสำหรับอีสานบ้านเฮาเลย มันแค่ซุปเนาะ ซุปเพียงมื้อเดียว
โอ้ย ฟีลเดียวกันเหรอเว้ยกับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มเนาะแบบ
ครับ
อืม
ไปแข่งกดบ่ได้เงินนี่สิ
ฮะ เป็นหยัง
หยังก็
โอ้ มีหมูหยังมาเล่นเนาะ
เอ้า วันนี้แกงไม่เอาชมเนี่ย
เป็นหยัง
แข่งบ่ได้เงิน
บ่ให้ซึกไปแข่ง อู้ อยากกินหยังบ่ได้ ก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่
ว่าหน้าตาแกจริงจังอยู่มื้อนี้
บ่
เว้าอีหลีอยู่
บ่ หมายว่ามื้อแซ่บอีหลี ทุกมื้อบ่แซ่บเลย บ่ แต่กูเสียใจเลย
อ้ายเฮ็ดนี่อยู่แซ่บอยู่
บ่ กูเกือบลืม
คืนนี้ทั้งฝนตกทั้งบัดเนาะ
แม่น ลืมเอาอยู่
ได้การอยู่เนาะ ลืมว่าเอาอยู่
แม่น
แนะนำอยู่ครับ สุดยอดอยู่
เนี่ยเพื่อน
ลำๆ เลยเนาะ อ่ะ สำหรับมื้ออื่น พี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเก่งๆ เนาะซิก ลองว่ามาเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะบัด
ว้าย
เอา
นี่ละตอนนี้ละเนี่ย
โอ้ย มันสิก็กินกุ้งไว้แล้ว
บ่ กุ้งแดง
นี่ละ กุ้งแดงนี่ละเนี่ย เนี่ย
เอา สุดยอดเบิ่งก่อนนะ
จุดจ้าเจอไผ่อยู่เนี่ย
ซิกต้องเอาคักดิ เพราะว่าไอ้พริกหายหน้าหายนะ หายตาไปโดนนะ
ของแท้เขา
เอา
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
ครับ
จ้ำคำน้ำซิกโบกหนึ่งนะ สุดยอดดีๆ ครับ สำหรับมื้ออื่นอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูหยัง มื้อหน้า หน้าเลิกตะเวนอยู่นะซิกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเจอกันคือเก่าครับ